5 Step ในการทำตลาดออนไลน์นะครับเขาจะต้องมีการทำการตลาดอย่างไร อะไรคือสถานการณ์ปัจจุบันของการตลาดของเขา สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องวิเคราะห์เป็นอันดับแรก ไม่ว่าคุณจะเลือกสื่อยังไงก็ตามที่ดีขนาดไหนก็ตาม และยิง ad ด้านเทพขนาดไหนก็ตาม แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจ step ที่ 5 ผมบอกเลยว่าสุดท้ายที่คุณทำมาเท่ากับศูนย์สวัสดีครับ ผมนันยศจุลเสนีนะครับ CEO บริษัท KTndevelop นะครับบริษัทผมรับออกแบบดูแลโปรเว็บไซต์นะครับช่วยท่านทำสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Google Ads Facebook Ads แล้วก็ Line OA นะครับสรุปแล้วคือผมเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มช่วยท่านในการทำการตลาดนั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับ 5 Step ในการที่ท่านจะเริ่มทำออนไลน์เวลาเราเริ่มทำออนไลน์นะครับสิ่งแรกที่ผมจะเริ่มกับลูกค้าของผมนะครับคือ1นะครับผมจะเข้าไปวิเคราะห์ในเรื่องของการทำ Marketing Strategy นะครับคิดก่อนว่าลูกค้านะครับเขาจะต้องมีการทำการตลาดอย่างไร อะไรคือสถานการณ์ปัจจุบันของการตลาดของเขาทางออฟไลน์และออนไลน์นะครับคู่แข่งในออนไลน์เป็นอย่างไร สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องวิเคราะห์เป็นอันดับแรก และวางกลยุทธ์ทางการตลาดขึ้นมาก่อน อันดับที่2นะครับเราจะทำลงไปที่ Content นะครับถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าลูกค้าของคุณคือใคร ลูกค้าต้องการอะไร ถ้าคุณหามาได้ คุณเอา2สิ่งนี้ไปทำเป็น Content ก่อน เพราะ Content คือสิ่งที่คนจะต้องค้นหาหรืออ่านนั่นเอง ถ้า Content โดนทุกอย่างจะจบ ถ้า Content ไม่โดนไม่ว่าคุณจะยิง ad ดียังไงสื่อดียังไง สุดท้ายแล้วมันจะไม่เกิดผลลัพธ์นั่นเอง3นะครับคือการเลือก media เลือกสื่อนะครับผมถามดีนะครับว่า Facebook Google Line OA Instagram LinkedIn YouTube เอาแค่ 6 ตัวนี้นะครับคุณจะใช้อะไรครับใช้หมดทุกตัวเลย ทุกตัวเหมาะมากที่ลูกค้าจะใช้คำตอบคือไม่ใช่นะครับ คุณต้องวิเคราะห์ก่อนว่าใครคือลูกค้า ลูกค้าต้องการอะไร Content แบบไหนที่เราจะสื่อ สุดท้ายเราถึงจะเลือกสื่อที่เหมาะสม เพราะแต่ละสื่อไม่ว่า Facebook Google YouTube พวกนี้นะครับมีพฤติกรรมการเสพสื่อที่แตกต่างกันของลูกค้าอยู่แล้ว ผมถามจริงนะวันนี้คุณเข้า Google เพราะคุณอยากรู้อะไรก็ตามคุณเข้า Google แต่คุณไม่เข้า Google ไปตอนแชทกับเพื่อนถูกไหมเพราะใน Google ไม่มีให้คุณแชทคุณเข้าไปใน Facebook คุณแชทคุณดูฟีดคนอื่น คุณอยู่ใน Facebook แต่คุณอยากคุยกับเพื่อนส่วนตัวคุณคุยใน Line วันนี้คุณชิวๆคุณอยากจะหาข้อมูล หรือคุณอยากหาอะไรก็ตาม คุณบางทีไม่เข้า Google คุณหา YouTube เห็นไหมครับ พฤติกรรมการเสพสื่อมันแตกต่างกันฉะนั้นสื่อแต่ละแบบมีรูปแบบที่แตกต่างกันอยู่แล้ว ก็ต้องเลือกสื่อที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย 4 นะครับ คือการยิง ad นะครับปฏิเสธไม่ได้นะว่านะครับทุกวันนี้ไม่ว่าจะ Google ก็ดี Facebook ก็ดีนะครับ YouTube ก็ดีนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับสื่อเหล่านี้นะครับทุกวันนี้เขาทำตัวเป็นเหมือนสื่อหลักที่มีการเก็บค่าโฆษณา เพื่อดำรงธุรกิจเพราะเขาเป็นบริษัท บริษัทต้องการกำไร เพราะฉะนั้นเมื่อบริษัทต้องการกำไรก็ต้องหากำไรจากทุก Product ที่มี Google หาจากการยิงโฆษณา Facebook หาจากการโฆษณา ถามว่าวันนี้ไม่โฆษณา โพสต์ไปแล้วคนจะเห็นไหม อาจจะเห็นบางส่วนแต่ไม่เยอะ แต่ถ้าคุณลองเสียเงินโฆษณาไม่เยอะนะครับ ไม่ต้องจ่ายเยอะเท่าไหร่ บางส่วนที่คุณโฆษณา จ่ายเงินไม่เยอะ อาจจะเข้าถึงคนได้เยอะกว่า เพราะฉะนั้นเหตุผลที่คุณต้องโฆษณาก็คือเหตุผลนี้ เพราะฉะนั้นเกิดคุณทำธุรกิจวันนี้ คุณจำเป็นต้องโฆษณา แต่ไม่ต้องโฆษณาเยอะนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะวิเคราะห์ดีขนาดไหนในการทำ Marketing Strategy ไม่ว่าคุณจะทำ Content ดียังไง ไม่ว่าคุณจะเลือกสื่อยังไงก็ตามที่ดีขนาดไหนก็ตาม และยิง ad ด้านเทพขนาดไหนก็ตาม แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจ step ที่ 5 คือ step ของการตรวจสอบผลลัพธ์จากการทำงาน ผมบอกเลยว่าสุดท้ายที่คุณทำมาเท่ากับศูนย์เพราะลองคิดดูนะครับ ถ้าเกิดคุณทำแล้วคุณคิดว่ามันดีที่สุดนั่นคือคุณคิด แต่พอคุณยิงไปแล้วไม่มีใครดูเลย มันคือผลลัพธ์ที่แท้จริง คุณต้องออกมานั่งคิดครับ อย่าท้อแท้อย่าหมดหวัง ก็แค่ไม่มีคนดู ก็คิดสิครับว่าคุณค้นพบหนึ่งสิ่งที่สำคัญ คือทำแบบที่คุณทำเนี่ยไม่ work เปลี่ยนวิธีการ ผมไม่เชื่อว่าถ้าเราเปลี่ยนวิธีการ 100 แบบ มันจะไม่สำเร็จ ผมไม่เชื่อถ้าเราลอง 1,000 ครั้ง มันจะไม่ success มันต้อง success สักหนึ่งครั้ง ถ้าเรามีความมานะอดทนและพยายาม แล้วทดลองผิดทดลองถูกไป เพราะผมบอกเลยว่าในแต่ละธุรกิจไม่มีสูตรสำเร็จ ไม่มีสูตรสำเร็จที่ว่าทำแบบนี้แล้วจะรวย มันมีแค่ว่าทำประมาณนี้และเรียนรู้ไปแค่นั้นเองนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมใช้ เวลาที่เราทำงานให้ลูกค้านะครับ ผมบอกเลยว่าผมไม่มีสูตรสำเร็จ ลูกค้าถามว่าทำยังไงถึง success ผมตอบไม่ได้ ผมตอบ step ที่ผมบอกคุณเนี่ย5 step นี้ และผมจะลองและใช้งานให้เกิดผลได้จริง เพราะสุดท้ายแล้วเมื่อทำอะไรก็ตามเกิดผลลัพธ์ขึ้น เอาผลลัพธ์มาคุยกัน เอาผลลัพธ์ตัวนี้มาแก้ไขในสิ่งที่เกิดขึ้น คุณอาจจะทำเรื่องของ remarketing จากผลลัพธ์นี้ คุณอาจจะทำเรื่องการ tracking การโทร การคลิก การเปิดดู สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่คุณจะต้องเอามาวิเคราะห์ ว่าสิ่งที่เราเริ่มต้นทำมันถูกต้องไหม วนไปวนกลับวนไปวนกลับ ผมไม่ว่าไม่เกิน 10 รอบ คุณ success แน่นอน เพราะทุกรอบคุณจะเก่งขึ้น เก่งขึ้น และเก่งขึ้น สุดท้ายนี้นะครับหากคุณกำลังหาบริษัทที่ช่วยในการทำการตลาดออนไลน์นะครับ ก็ผมแนะนำนะครับบริษัท KTn develop นะครับ บริษัทของเรานะครับช่วยในการบริหารจัดการนะครับเว็บไซต์ โฆษณา สื่อออนไลน์ ไม่ว่า Facebook Google ต่างๆ KTN ครับ We Go Together ครับ ให้เราเติบโตไปกับธุรกิจคุณครับ ขอบคุณครับ